สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่nanaจะชวนเพื่อนๆมาทำเส้นเล็กผัดปลากระป๋องนะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้พี่nanaใช้เส้นเล็กประมาณ 400 กรัมนะคะ แช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งให้เส้นเขาดูดน้ำอะค่ะ ปลากระป๋องค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ประมาณ 2 กระป๋อง วันนี้พี่nanaใช้ผักคะน้าเม็กซิกันนะคะ หรือต้นผงชูรสเนี่ยเอง ที่บ้านพี่nanaมีเยอะเลย จะใช้เป็นผักคะน้าปกติเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นผักอื่นก็ได้ค่ะ กวางตุ้งก็ได้ ไข่ไก่ค่ะ 2 ใบ ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลค่ะ พริกกระเทียมสับค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ น้ำมันสำหรับผัดนะคะ ซอสปรุงรสจ้า น้ำปลาค่ะ ซอสหอยค่ะ น้ำมันหอย น้ำเปล่านิดหน่อย เดี๋ยวไปลงมือปรุงกันเลยจ้า มาลงมือปรุงกันเลยนะคะ พี่nanaเปิดเตาแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยใส่ไข่ไก่ของเราลงไปรวนกับน้ำมันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวยีไข่ของเราให้สุกไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตักไปพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้กรอบนิดนึงตักไข่เราขึ้นมาพักเลยค่ะ ตักไข่ขึ้นไปพักแล้วนะคะ ใส่น้ำมันไปใหม่อีกรอบนะคะ ผัดพริกกระเทียมของเราให้หอมพริกกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยจ้า เดี๋ยวมาปรุงน้ำซอสกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ปลากระป๋องของเราโดนความร้อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรา ตักเนื้อ ปลากระป๋องขึ้นมาพักนะคะแล้วเดี๋ยวมาปรุงน้ำซอสกันค่ะ เดี๋ยวเวลาผัดกับเส้นจะได้ไม่เละนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนิดนึงนะคะ มาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะอันนี้ประมาณ1ช้อนชาพูนๆนะคะ น้ำตาลทราย ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะแล้วเดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะว่า เราจะต้องเติมอะไรไหม ซอสปรุงรสค่ะ1 2เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาด้วยนิดหน่อย น้ำปลา1ช้อนนะคะ ซอสหอย ซอสหอยประมาณ1ช้อนค่ะ เดี๋ยวชิมรสซอสของเราดูก่อนนะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเส้นลงนะคะ ชิมรสดูก่อนว่าถูกใจหรือยัง รสชาติจะประมาณคล้ายๆเหมือนผัดกะเพราค่ะ เค็มแล้วหวานแล้วโอเค รสชาติพอดีแล้วนะคะ ชิมรสน้ำซอสของเราโอเคแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ปรุงรสตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ รสชาติจะประมาณคล้ายๆเหมือนผัดกะเพราค่ะ เดี๋ยวให้เส้นเขาดูดน้ำซอสเข้าไปก่อน แล้วก็คลุกๆนะคะให้เข้ากัน เส้นเรานิ่มแล้วนะคะ เขาดูดน้ำซอสเข้าไปหมดแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปเลยจ้า เดี๋ยวใส่ก้านลงไปก่อนนะคะ ผักนี่ก็มากน้อยตามชอบได้เลย ก็ดูกะปริมาณให้มันพอดีกับ เส้นของเราค่ะ ใส่ใบที่เหลือเลยนะคะ เดี๋ยวผักก็จะยุบนะคะ คลุกๆให้เข้ากันอีก ใส่ไข่ที่เรารวนลงไปเลยนะคะ ไข่ที่เรารวนเอาไว้แล้ว ไปคลุกเลยค่ะ เนื้อปลากระป๋องด้วยค่ะ คลุกให้เข้ากันเป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นเล็กผัดปลากระป๋องของเราทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เส้นเล็กผัดปลากระป๋องของเรา เส้นจะเป็นแบบว่านุ่มๆชุ่มๆซอสนะคะ จะไม่ใช่แบบเส้นแห้งๆ ไม่ใช่ผัดแบบแห้งๆแบบมาม่า เพราะว่าเราจงใจให้เส้นแบบเหนียวนุ่มค่ะ ชุ่มๆซอสไปเลย ถ้าเพื่อนๆชอบแบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่ซอสเยอะนะคะ แต่พี่แอนนาชอบให้แบบว่าเขามี ความชุ่มๆ นุ่มๆหนืดๆเส้นแบบเหนียวนุ่มมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า หอมมากๆ